มาพบกับ Green Power อีกครั้งนะครับ วันนี้จะแนะนำวิธีเชื่อมต่ออินเวอร์เตอร์ใช้งานนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมีผู้ช่วยนะครับ จะมีคุณอรวรรณมาช่วยในการสาธิตด้วยนะครับ เพราะคุณอรวรรณตอนนี้ก็เป็นตัวแทนของ Green Power อย่างเป็นทางการแล้วเหมือนกัน เพราะฉะนั้นท่านใดที่อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดชุมพร จังหวัดสุราษฎร์ธานี หรือจังหวัดนครศรีธรรมราช ก็สามารถติดต่อกับคุณอรวรรณได้เหมือนกันนะครับ ที่อยู่เบอร์โทรของคุณอรวรรณก็สามารถเข้าไปดูได้ในโครงการบ้านสีเขียวของ Green Power นะครับ คุณอรวรรณเป็นหนึ่งในสมาชิกบ้านสีเขียวของ Green Power ด้วยนะครับ ก่อนอื่นก่อนที่จะมาติดตั้งนะครับ เรามาดู ทำความรู้จักกับอินเวอร์เตอร์ที่จะมาสาธิตนะครับอินเวอร์เตอร์วันนี้นะครับจะสาธิตในส่วนของอินเวอร์เตอร์ Modify Sine Wave นะครับ ซึ่ง Spectrum to Sine Wave ก็มีการทำงานเหมือนกันนะครับอินเวอร์เตอร์ของ True Modify Sine Wave ผมขออนุญาตเรียกว่าแบบราคาถูกแล้วกันนะครับ มันจะมีหนึ่งนะครับตัวเชื่อมต่อนะครับ จะมีปุ่มสีแดงนะครับ ปุ่มสีดำนะครับ ด้านนี้เรียกว่าด้าน ดี ซี อ่า input นะครับ ก็เราก็จะเอาไฟจากแบตเตอรี่มาเข้าที่ช่องนี้นะครับ สีแดงคือขั้วบวกนะครับจำไว้เสมอเป็นมาตรฐานนะครับ สีแดงคือขั้วบวก สีดำคือขั้วลบนะครับ อีกปุ่มหนึ่งก็คือจะเป็นปุ่มสวิตช์ปิดเปิดนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่ง นะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นด้าน เอ ซี output นะครับ ก็สามารถใช้อุปกรณ์ไฟ เอ ซี มาเสียบต่อใช้งานได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะขอเชิญคุณอรวรรณนะครับ มาเป็นพรีเซนเตอร์ในการสาธิตให้ดูนะครับ ไม่ต้องปิด เชิญจ้ะ ในการน้องนั่ง ในการเชื่อมใช้งานอินเวอร์เตอร์นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เราใช้ ตัว ที่คีบขั้วบวกของอินเวอร์เตอร์นะครับจ้ำเข้าแบตเตอรี่ที่ขั้วบวกนะครับ คีบขั้วบวกก่อนนะครับ คีบคีบขั้วบวกเสร็จทีนี้ก็คีบขั้วลบครับ เมื่อคีบขั้วบวกขั้วลบเสร็จเรียบร้อยแล้ว คีบไปแน่นเลยจ้ะ ทีนี้มาดูที่อินเวอร์เตอร์นะครับอินเวอร์เตอร์มีจะมีสวิตช์ปิดเปิดเราก็เปิดสวิตช์นะครับ ถ้าท่านสังเกตให้ดีนะครับ จะได้ยินเสียงพัดลมของอินเวอร์เตอร์ทำงานแล้ว ต่อไปเราก็เอาอุปกรณ์ไฟฟ้า ดี ซี มาถึงก็เสียบเข้าที่ช่อง เอ ซี output นะครับ ไฟการชาร์จก็จะ มาแล้ว เห็นไหมครับ สังเกตดูนะครับ อาจจะมีการสะท้อนแสงดูยากนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ การต่อไฟตอนนี้เราก็มีไฟ เอ ซี ใช้งานได้ง่ายๆแล้วครับ เพราะฉะนั้นการติดตั้งอินเวอร์เตอร์นะครับ ไม่ว่าแบบถูกหรือแบบแพงนะครับ ใช้งานหลักการเดียวกันที่สำคัญคือห้ามให้ระวังห้ามสลับขั้วเด็ดขาดนะครับ ต้องระวังขั้วบวกขั้วลบให้ดีนะครับ ห้ามสลับขั้วนอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับ อีกอีกส่วนหนึ่งที่ต้องระวังให้มากก็คือห้ามใช้ ไฟฟ้าเกินขนาดของกำลังของอินเวอร์เตอร์นะครับอินเวอร์เตอร์ขนาดเท่าไหร่ก็แล้วแต่เราก็ควรใช้ไม่เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเหมือนกับ สามร้อย วัตต์แล้วก็ควรไม่ควรใช้กับเครื่องไฟฟ้าที่กินไฟเกิน สองร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับอ่าแล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณมากจาก Green Power ครับ